สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางลาวพัฒนาแนวทางของวันศุกร์จ้าวันที่13เดือน มิถุนาเดือน6มาจาก2568จ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานี่แอดจอยบ่ลงให้บ่ได้ลงให้ หลายวันอยู่เนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะเพราะว่า กลับบ้านไปต่างจังหวัดเนาะจ้ะก็เลยบ่มีเวลาลงให้เนาะจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะที่ให้ท่าให้คอยเนาะจ้ะที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะเพราะว่ามีพี่น้อง FC ถามกันเข้ามาเนาะจ้ะแต่แอดจอยก็บ่มีเวลาตอบให้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมา ตามเคยจะกลับมาลงแนวทางให้คือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางทุกๆแนวทางที่ลงให้ก็ ทยอยลงให้ตามปกติจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดล่าสุดที่แอดจอยลงให้เนาะก่อนที่ สิห่างหายไปเนาะจ้า คือวันที่4เดือน6วันที่4เดือน6นี่ถือว่าเป็นวันสุดท้ายเลยเนาะที่แอดจอยลงให้เนาะ ขอสรุปผลย้อนหลังอีกนิดหนึ่งเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาของวันที่4เดือน6ที่ผ่านมาจ้ะให้สูตรเด่นของเฮาจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวให้เด่น8กับ6วิ่งรูดจะสำหรับผลเข้ามา6ตัวคืออันนี้สรุปให้แบบคร่าวๆละกันเนาะ6ตัวออก3 3 2 9 6 2 6สำหรับแนวทางของเฮา96 96เข่า6 9ตัวเน้นเต็มๆเลยเนาะ สำหรับวันที่4เราจะลาวพัฒนาของวันที่4จะเด่นชุดเด่นเต็มๆเลยเนาะเด่น6วิ่งรูด6มาจ้าโอ้โหปัง สำหรับบนเข้ามาเลขหาม6 3 6เด่น6วิ่งรูด6ของเฮามาเด้งๆเนาะสำหรับ2ตัวล่างนี่คือ2 6 2 6จับคู่เสียดไปเนาะ60กับ61มา26สำหรับ บนเนาะ สูตร3ตัวถือว่าเสียดอยู่เนาะ268เราจะเข้ามา626เนาะมี2มี6 8กับ6เราจะใกล้เคียงอยู่นิดหนึ่ง สำหรับ เด่น6วิ่งรูด6ของเรามาเด้งๆเลยเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาคอนที่4ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดตามถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะ2สูตรจะลงให้2สูตรสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่คือมาตรงๆเนาะตัวเน้นเลย สำหรับวันที่13ตามรุ่นกันต่อจากสำหรับแนวทางของวันที่13แอดจอยอาจสิบ่มีผลสรุปให้เนาะเพราะว่าบ่ได้ลงเนาะจะหลายวันเลยเนาะ วันที่ วันที่6วันที่9วันที่11บ่ได้ลงหายเนาะมื้อนี้วันที่13เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะ รอลุ้นกันจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สูตรสียังอยู่ หรือบ่สีเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากอีกหนึ่งอย่างละกันเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันเนาะจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจากกดไลค์กดแชร์เนาะหนึ่งคอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจเนาะจะฝากด้วยละกันจ้าสำหรับ แนวทางไอ้จอยบ่ได้ลงให้รายวันกะเผื่อพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังหาบ่เจอเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับ หวยลาวของเฮามื้อนี้ สุดเด่น ให้เด่น1กับ3จ้ะ1กับ3วิ่งลูดจ้ะโอ้สำหรับ3นี่เท่าที่ คำเบิ่งพ้นย้อนหลังมานี่3นี่เดินดีเนาะ3มาเด่น3นี่คือมา2งวดติด3งวดติดเลยเนาะ ทั้ง3 3เนาะจ้ะงวดก่อนกะงวดก่อนๆวันที่9นี่คือ37บน วันที่11มาเบิ้ล33บนโอ้โห วันที่13แอดจอยยังได้3อยู่มี3กับ1จะสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดก็เฮาจะใส่วิ่งใส่รูดมักตัวได้ชอบตัวได้ถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบ1กับ3สูตรเม็ดเดียวให้เด่นตัวได้วิ่งรูดตัวได้รอชมเนาะเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าลงให้2สูตรคือเก่าจ้าจับคู่เด่น1วิ่งรูด1จ้า1 2 1 3 1 4 1 5 1 6สำหรับเด่น3รูด3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8จ้ะ สำหรับชุดกันจ้ะอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยละกันเนาะชุดกันนี่คือ0เด่น0จ้ะ0 3 0 4 0 5โอ้แนวทางมันมีแต่ตัวแบบเดิมๆเลยตัวนี้ สำหรับสูตรเด่นสูตรเด่นของเฮาก็3ก็ออกงวดก่อนวันที่11ก็ออก33เนาะ ชุดกันงวดก่อนก็20สำหรับสูตรกัน0330ตัวเดียวกันจ้า3ตัวบน013 502 759 135สำหรับโต๊ะเน้นจ้า3ตัวจะเน้น013 135 04เน้น36 37 16 13สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี่เลยจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเราวันที่13จ้าแนวทางมื้อนี้คือตามนี่เลยจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆอีกละกันเนาะคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเลยละกันเนาะจ้าโอ้โหแนวทางหูซึกว่าสิมาทางยากอยู่เนาะ เท่าที่เบิ่งพ้นย้อนหลังเนาะจ้าโอ้โหมาแบบ เนาะ ฮะขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามจากขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า